ครับเป็นการใส่ประโยชน์จากใบอ้อยนะครับ ใบอ้อยที่ ใส่รถตัดตัดนะครับ ใส่รถตัดตัดไปแล้วก็จะเหลือเป็นใบอ้อย แปลงนี้นะครับ มี ฟาร์มงัวนะครับ ฟาร์มงัวได้เอาใบอ้อยเนี่ยทดลอง ไปให้งัวกินนะครับ เนี่ยนะครับใส่อัดก้อน เพิ่ง ใบอ้อยที่หลงเหลือจาก ตัดอ้อยกับโรงงานนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับยังเหลืออยู่เอาไปบ่เบิด เอาไปส่วนหลายตัวนี้ รถขนไปแล้วนะครับ แต่ยังหลายอยู่เลย แต่ที่ อาจเป็นก้อนให้งัวนะครับ เห็นสอบถามทางฟาร์มงัวนะครับว่าเอาไปผสมกากน้ำตาล กะซอย ให้การใช้ฟางนะครับเพราะว่าฟางปีนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ หน่อยนะครับเพราะว่า ฟางเขานะครับฝนตกมากเกี่ยวเขาฝนตกมากก็เฮ็ดให้ฟางนี่เน่า ก็สามารถอัดก้อนได้ แต่ปีที่แล้วนะครับสอบถามเมื่อปีที่แล้วก็ได้ทดลองอัด ใบอ้อย นะครับเอาไปให้งัว ครับหลายครับ ตัวนี้ขนไปบางส่วนแล้ว พอดีผมมาบ่เจอ เจ้าของเพิ่นเห็นแต่เป็นก้อนที่อัดไว้แล้วแต่สอบถามโทรสอบถามว่าเอาไปให้งัว ตอนแรกก็สงสัยว่าเอาไปเฮ็ดหยังนะครับ ฟาร์มงัว แต่ทดลองเอาไปให้งัวกินตั้งแต่ปีที่แล้วครับ งัวกินดีเพิ่นว่า ครับโดยใส่การผสมแต่ส่วนผสมบ่ฮู้นะครับต้องสอบถามมันอีกตัวหนึ่ง ที่ถ่ายให้เบิ่งก็เพราะว่า บางแปลงนะครับที่เฮาเสี่ยงในการที่จะ ไว้ใบนะไว้ใบไว้นะครับเสี่ยง แล้วก็ ใส่เครื่องไม้เครื่องมือได้สะดวกนะครับ ก็สามารถเอารถ อัด ท่อนฟางนะครับมา อัดท่อน ใบอ้อยได้นะครับเอาไปให้งัวเบิ่ง นะครับก็เหลือเศษเล็กๆน้อยๆครับตัวนี้เครื่องมือเขาได้สบาย นะครับเครื่องมือที่มีใบตัดทั้งหน้าได้เลยนะครับ นี่ขนไปแล้วนะครับ ถ้า บ่ท่านได้ขนไปก็จะแน่นกว่านี้ นะครับก็ฝากไว้สำหรับ ชาวไร่ที่ ตัดอ้อยใส่รถตัดอ้อยนะครับเหลือใบไว้นะครับ ว่าเสี่ยงดีกว่าเผานะครับเอามาใส่ประโยชน์ใส่รถอัดฟางมาอัดนะครับอัดก้อนว่าก็ เอาไปให้งัวกินลองเบิ่ง แต่สำหรับสูตรการผสม กากน้ำตาลนี่ผมต้องสอบถามเบิ่งเทื่อหนึ่งว่าเพิ่นไปเฮ็ดแนวใด ใบแห้งนะครับนี่ แต่คนตัดบ่ได้นะครับ เพราะมันอัดก้อนบ่ได้ ใช้รถตัด แต่เหลือก็เป็นอินทรีย์วัตถุในแปลงนะครับ บ่ต้องเผานะครับ ต่อไปนะครับ ใช้ประโยชน์จากใบอ้อยได้ และเครื่องไม้เครื่องมือก็ เครื่องมือทั่วๆ ไปก็เข้าได้ครับ บ่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ เพราะใบอ้อยจะเริ่มน้อยลงนะครับ มีน้อยลง บ่ได้หลายเก่านะครับ ก็ได้ประโยชน์นะครับ เอาไปต่อยอดได้อีกนะครับ แถวมุกดาหารเฮาบ่มีรับซื้อไปให้โรงงานผลิตไฟฟ้านะครับ ก็ใช้ประโยชน์โดยเอาไปให้งัวกินนะครับ ก็ลดเป็นประโยชน์หลายๆ หลายๆ อย่างนะครับ ได้ทั้งป้องกันไฟนะครับ เผาอ้อย ตัวนี้เป็นอ้อยตอนะครับ เป็นอ้อยตอ ตอหนึ่ง ขนาดตอหนึ่งก็ยังมีใบหลายนะครับ เดี๋ยวถ้าสนใจก็สอบถามมานะครับ วิธีการผสมเป็นอะไร ผมสิสอบถามเพิ่นให้ ว่าเอาไปผสมแบบสูตรส่ำใดนะครับ ผสมกากน้ำตาลหลายปานใด เอาไปเก็บไว้ให้งัวกินนะครับ ก็ได้ประโยชน์อีก